เต็มๆ คำเลยครับ โอ้ย เย้ ได้ผลครับ
เดี๋ยวมันมาไปไง
เหยื่อเป็นปลาเข็งครับ เหยื่อทุ่นหาง ครับ ตอนนี้เราใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ 50 หลัง ไว้มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานบ่ครับ แม่นปลา แม่นแม่นแม่น
อู้ ปลากาย
ฮะ
อู้ย
เฮ้ย แม่นอีหลีครับ นั่น นี่นะ
ฟองคือจังสีปลากายอีหลีเนาะ
โอ้ย เย้ ได้ผลครับ หมานๆ ครับ นี่พี่น้อง ไอ้เพียกแรกมื้อเช้านี่ขาดเลย อุ้ย สุดยอดเลย ปากเหนียวยังครับ หมดจ้ะ เฮ็ดอิหยังกินล่ะ ตอนนั้น
ทอดแป้ง ทอดแป้งปลากายมา ทอดมันปลากาย เนื้อเหนียวนะ
มันๆ ครับ
โอ้ย ไก่
อยู่ใต้น้ำครับ
มึง ปลาหยัง ปลาหยัง อุ้ย ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
ปลาหยัง
โชคดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อิหยัง
ดูดู เฮ้ย
ว้าว
ไอ้ขาว ปลาขาวครับ เฮ้ย
อุ้ย
แห้งเติบ แห้งเติบ เอาอย่างนี้ครับ ปลาขาวครับ มาแล้ว เอาละ ใส่มีร้าย
โอ้โห
เต็มๆ คำเลยครับ โอ้โห นี่ นี่ครับ หมานหมาน เต็มเต็มคำ ปากยังคมเลยนะครับนี่ มีความเสี่ยงแฮงครับ ครับ แต้มที่สองครับ หมานๆ ครับ อุ้ย แต่ว่าขาดกับง่างนี่ มีสิทธิ์ได้หลายตัวอยู่ เช้านี้สองแต้มครับ ผมจะอยากสลัดแล้วเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ หนักเติบอยู่ด้วยนี่
จุ่มน้ำนะ
นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ ปลากายในจะเบ็ดทอดนะครับ ทอดมันปลากายนะครับ แล้วก็ปลาขาวเนี่ยไปต้มยำครับ นี่คือวัตถุดิบหลักครับ ของทอดมันปลากายครับมื้อนี้ครับ มีดังนี้ครับ
ถั่วฝักยาวจ้ะ
พริกแกง
ใบมะกรูด ไข่ ชูรส น้ำปลา และน้ำตาลจ้ะ
และก็เนื้อปลากายเฮาครับ
สดๆ เลยจ้ะ
ลงเลยครับ
พริกแกงจ้ะ
คั่นพริกแกงให้เข้ากับเนื้อปลากายครับ
น้ำปลา น้ำตาล ชูรส ใส่ไข่ไก่สองฟองจ้ะ
เห็ดปวกหอมครับ <laughs> ตามด้วย
ใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอยครับ ทอดแป้งมันโดยใช้ไฟอ่อนๆครับ ทอดมันข้าวทอดแบบนี้บ่
แม่นจ้ะ ของตั้งโต๊ะเลยจ้า รับประทานอาหารเช้านะจ๊ะ อันนี้ทอดมันปลากรายมาให้เห็ดปวกโดยตรงค่ะ
เมนูแรกครับเสร็จแล้ว
ทอดมันปลากรายสูตรอะลางสะออนจ้า ชุดเครื่องต้มยำจ้า
ใส่ปลาขาวลงไปครับ ปรุงเครื่องครับ ชูรสรสดี น้ำปลาเล็กน้อยครับ หรือจะใส่เกลือก็ได้นะครับ ตบท้ายด้วยน้ำมะขามเปียกครับ ตบท้ายด้วยผักครับ หอมเปรี้หอมซอยนะครับ หอมเปรี้หัวหอมครับ ตบท้ายเพื่อเพิ่มสีสันและก็รสชาติครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
โอ้
ต้มปลาขาวแล้วก็
โอ้
ปลากรายทอดแป้งมันครับ นี่
ปลาขาวเด้อ ตัวใหญ่
ปลาขาวด้วยนะ
เด้อ กินข้าวกับปลาขาว
มา
แซ่บจังเลย เออ กินหมด
ครับ
ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้อ มันมา
ครับ
เดี๋ยวมันมาตัวใหญ่
แซ่บไหม ปลาขาวก็มัน ปลาขาวก็เนื้อมันเนี่ย